ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติเป็นประธานแถลงข่าวประกาศผลรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2566 ไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมอาคารสตางค์มงคลสุขคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลพญาไท ซึ่งทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะได้ทำการคัดเลือกผลงานของคณาจารย์นะคะนักวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่อวงการวิชาการและประชาชน ซึ่งมีผู้ที่ได้รับรางวัลประเภทดีเด่นเฉพาะทางสาขาต่างๆนะคะจำนวน 9 รายจาก 4 สาขา ซึ่งได้แก่สาขาการวิจัย สาขาการแต่งตำรา สาขาการบริการ และสาขาความเป็นครู โดยผู้ที่ได้รับคัดเลือกนะคะจะเข้ารับพระราชทานรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลปีการศึกษา 2566 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ณ มหิดลสิทธาคารมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานั่นเองค่ะ
รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็เป็นรางวัลที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อให้รางวัลกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยที่ทำประโยชน์ในด้านต่างๆ ซึ่งมีอยู่ 4 ด้านด้วยกันนะครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยมีความมุ่งหวังที่จะทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีของประชาชนคนไทยและในประชาคมโลก เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เกิดผลกระทบ ที่มีต่อสังคมโลกจริงเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับงานวิจัยที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีของประชาชนทั้งคนไทยและในสังคมโลก ขณะเดียวกันการแต่งตำราก็ต้องเป็นตำราที่ไปทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็ทำให้การสร้างบุคลากรในส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัยที่ให้การศึกษาที่สำคัญเนี่ยจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งขึ้นด้วย
ก็ขอบคุณนะคะที่ มหิดล สนับสนุนนักวิจัยนะคะ โดยเฉพาะ งานวิจัยในระดับพื้นฐานนะคะซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยคนก็จะมักสงสัยเสมอว่างานวิจัยพื้นฐานเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรเอาไปใช้ได้จริงไหมนะคะ ในแง่ของตัวเองซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่อง การไวรัสวิทยาการ ไวรัสอุบัติใหม่ทั้งหลายหรือโรคระบาดเนี่ย องค์ความรู้ทั้งหมดที่สะสมมานะคะถึงแม้ว่าตอนที่มันระบาดเนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสตัวที่ เราเคย ทำงานวิจัยด้วยแต่องค์ความรู้ต่างๆที่เราสะสมมาความรู้พื้นฐานต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถเอามาปรับใช้และก็ Response หรือตอบสนองนะคะแล้วก็ช่วยประเทศนะคะได้ในเวลาอันสั้น เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คิดว่า งานวิจัยพื้นฐานยังมีความสำคัญอย่างมากนะคะแล้วก็มันจะทำให้เราสามารถต่อยอดต่างๆได้อย่างรวดเร็ว
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับการได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการวิจัยแล้วก็ รู้สึก ตื่นเต้นดีใจแล้วก็ เป็นอาจารย์ท่านแรกที่จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้รับรางวัลนี้นะคะรู้สึกภูมิใจที่ได้นำชื่อเสียงมาให้กับคณะเภสัชศาสตร์นะคะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณมหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้เล็งเห็น ความสำคัญของงานวิจัยทางด้านนี้นะคะแล้วก็ รู้สึก ดีใจที่ งานวิจัยได้ทำประโยชน์ให้กับ ชุมชนสังคมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศรายได้ต่ำและปานกลางนะคะ
ยินดีดีใจมากๆนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจรู้สึก ขอบคุณ สิ่งดีๆที่ได้รับนะคะจากทั้งบุคคลรอบข้างและที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยที่ได้ให้โอกาสและให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่พิจารณาตำแหน่ง รางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาการแต่งตำรานะครับซึ่งผมว่าการแต่งตำราในปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มจะลดน้อยลงนะเพราะว่า สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้ความรู้ต่างๆได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อาจจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการแต่งตำราสักเท่าไหร่ แต่ในฐานะครูแพทย์อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าการที่เราสั่งสมประสบการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือการปฏิบัติงานต่างๆเราได้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มาเนี่ย มันควรที่จะต้องเอามา รวบรวมเขียนเพื่อที่จะสรุปแล้วก็ส่งต่อให้แพทย์รุ่นต่อๆไปหรือลูกศิษย์รุ่นต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การแต่งตำราก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งผมเชื่อว่า อนาคตเนี่ยก็ควรจะต้องมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกเหนือไปจากงานวิจัยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คณะใดก็แล้วแต่นะครับในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ของผมเนี่ยเป็นแบบอีบุ๊กนะฮะซึ่งก็มีทั้งเล่มเป็นแบบปกแข็งและอีบุ๊กนะครับเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะ สามารถที่จะกระจายความรู้ไปยังผู้สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ผมว่าเดี๋ยวนี้โลกแคบลงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถจะเขียนแล้วให้คนทั่วโลกได้อ่านได้เข้าถึงในผลงานของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าจะได้มีผลกระทบมากับทางมหาวิทยาลัยมหิดลมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ เชิญชวนนะครับโน้มน้าวให้คณาจารย์ทุกท่านนะครับได้มี กำลังใจในการที่จะมุ่งมั่นในการผลิตผลงานวิชาการดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย ที่ออกไปสู่ ระดับนานาชาติ หรือว่าแม้กระทั่งการเขียนตำรา ซึ่งภาษาเดี๋ยวนี้ไม่มีขอบเขตในการปิดกั้นแล้วนะครับ สามารถจะสื่อสารความคิดของเราไปยังทั่วโลกได้นะครับ ผ่านการทำผลงานวิจัยนะครับ ก็ขอบคุณครับ
อีก2สาขาสำคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องสาขาการให้บริการ กับ สาขาความเป็นครู ซึ่งมีความสำคัญมากในเชิงการสาขาการให้บริการเนี่ยเนื่องจากมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีการให้บริการอยู่มากมายนะฮะทางบริการทางวิชาการบริการการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆผู้ที่รับรางวัลด้านนี้ก็เป็นผู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่าได้ทำให้เกิดการบริการที่เป็นประโยชน์กับประชาชน จำนวนมากมายนะครับส่วนสาขาความเป็นครูเนี่ยเนื่องจากมหาลัยมหิดลเนี่ย มีนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ประมาณ 34,000 คน เราผลิตบุคลากรในสาขาวิชาต่างๆออกไปรับใช้คนทั่วประเทศเพราะฉะนั้น ใน รางวัลของสาขาความเป็นครูเนี่ยคือผู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ให้เห็นชัดเจนว่าได้มีความทุ่มเทอบรมสั่งสอนลูกศิษย์แล้วก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับ นักศึกษาในด้านต่างๆก็ขอเรียนเชิญได้พบกับผู้รับรางวัลทั้ง5ท่านนะครับเชิญ
ชุติมาคูหาการนะคะอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่มอบรางวัลนี้ให้นะคะ สาขาความเป็นครูนะคะ รู้สึกภูมิใจที่ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะทั้งกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะจะเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนี่ย ทำการเรียนการสอนแล้วก็งานวิจัยต่อไปค่ะ
ผมอาจารย์ดรนายแพทย์พรนพ นยเนตรนะครับจากภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ส่วนตัวก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้รับรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดลสาขาความเป็นครูในครั้งนี้นะครับ ก็ตัวเองตั้งแต่เริ่มมาเป็นครูแพทย์เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ก็รู้สึกว่าอยากจะสอน นักศึกษาให้นักศึกษาเนี่ยมีความสุขนะครับได้ทั้งความรู้ได้ทั้ง คุณธรรมนะครับก็ ส่วนตัวก็ทำแบบนั้นมาตลอดนะครับแล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาแล้วก็ประเทศในอนาคตเพื่อเวลาเรามีได้นักศึกษาที่จบไปนะครับ ก็อีกอันหนึ่งที่รู้สึกภาคภูมิใจมากเพราะว่าดูจากรายชื่อของ ท่านอาจารย์ที่เคยได้รับรางวัลของมหาวิทยาลัยมหิดลก่อนหน้านี้ทุกท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นปูชนียาจารย์ที่ผมก็เคารพรักมากนะครับก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาถึงจุดนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ค่ะจิติมาธิตวัฒน์ค่ะ อยู่ภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ รู้สึกมีความภาคภูมิใจ แล้วก็คิดว่าจะเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ ผลงานที่ได้รับก็คือเรื่องของการออกแบบและผลิตสื่อออนไลน์นะคะ โดยใช้วิดีโอ ซึ่งการผลิตสื่อออนไลน์แบบนี้เนี่ยมันทำให้นักศึกษาได้สามารถเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาเรียนรู้ซ้ำๆซ้ำได้อีกเปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็ทำให้การศึกษาเปิดกว้างสำหรับทุกคนค่ะ ก็ Open for all ค่ะ
ผมชื่อนาวินหอทองคำนะครับ เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาจุลชีวะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างมากนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่ได้เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญของงานบริการทางการแพทย์นะครับแล้วรวมถึงการบริการทางวิชาการด้วย ส่วนผลงานที่ผมได้รับเนี่ยจะเป็นทางด้านงานบริการวิชาการ แล้วก็ทางงานบริการทางการแพทย์นะครับ โดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่างานบริการทางการแพทย์มันจะเป็นเกี่ยวกับห้องปฏิบัติการ ส่วนใหญ่จะอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ ตอนที่เราอยู่เบื้องหลังหรือเราต้องการที่จำแนกเชื้อเนี่ย ตอนนั้นเราไม่ได้ต้องการที่ว่าเอ้ยเราต้องการคนที่มีชื่อเสียงได้มีชื่อเสียงหรือรับรางวัลอะไรเลยนะฮะเรามีความสุขตรงที่ว่าเราสามารถจำแนกเชื้อได้ แล้วก็ช่วยคนไข้ได้นั้นถือว่าเรามีความสุขที่สุดนะครับ แล้วประการอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถถ่ายทอดความรู้ของเราเนี่ยให้กับพวกตามบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับ เพื่ออันนั้นก็เป็นงานบริการทางวิชาการที่รู้สึกว่าได้ผลที่คุ้มค่ามากครับ
ครับสวัสดีครับผมดร.ณพลอนุตรางกูลนะครับหัวหน้าศูนย์วิจัยและบริการวิชาการโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตำแหน่งผมเป็นตำแหน่งสายสนับสนุนครับนักวิชาการสิ่งแวดล้อมครับก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้ชุมชนและสังคมและเห็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่วันนี้จากที่เขาอยู่ในสถานะผู้บุกรุกวันนี้เขาได้ใบเช่ามีสิทธิทำกินถูกต้องตามกฎหมายนะครับและมีการแบ่งปันเรื่องของการใช้ทรัพยากรในการใช้น้ำลดข้อขัดแย้งระหว่างอาชีพต่างๆที่อยู่ในพื้นที่บึงบรเพชรนะครับและรวมถึงการต่อยอดการพัฒนาที่ยั่งยืนเรามีการวาง master plan ในเรื่องของบึงบรเพชรแซนด์บ็อกซ์ไว้เรียบร้อยแล้วและเราจะขับเคลื่อนร่วมกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับทางพื้นที่บึงบรเพชรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคประชาชนหรือผู้บริหารระดับจังหวัดวันนี้เขาเลือกมหาลัยมหิดลและยอมรับมหาวิทยาลัยของเรานะครับในการที่จะให้ไปช่วยเหลือในการเป็นที่พึ่งในการขับเคลื่อนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
ก็จะเห็นว่าผู้ที่รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านเนี่ยมีผลงาน ซึ่งเป็นผลงานเชิงประจักษ์แล้วก็ทำให้เกิด Impact ต่อสุขภาวะของประชาชน คนไทยทำให้มีการพัฒนาสุขภาวะในด้านต่างๆรวมทั้งสนับสนุนในการผลิตบุคลากรที่สำคัญออกไปเป็นกำลังของประเทศในการช่วยเหลือประชาชน ในทุกๆด้าน ก็ มหาวิทยาลัยมหิดลก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ การมอบรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลในครั้งนี้แล้วก็ผู้ที่รับรางวัลทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในมหิดลสิทธาคารนะครับในวันที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ